เซเว่นทีนนะคะ วันนี้ได้อะไรจากวันนี้นะคะพี่พี่คิดว่ามันเหมือนเป็นการเบิกเนตรอย่างหนึ่งที่พี่ได้มาเห็นเอ่อเขาเรียกว่ากลยุทธ์นะคะแผนธุรกิจเนี่ยว่า Network Marketing เนี่ยเขาทำกันยังไงนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่มันมันมันทรงพลังมากนะคะพี่คิดว่า มันเป็นเป็นแผนธุรกิจที่มัน win-win ทั้งสองฝ่ายทั้งตัวเราเองแล้วเราก็มีเราต้องมี commitment ที่ที่ที่แรงกล้าระดับหนึ่งนะคะแล้วก็มุ่งหน้าไปเนี่ยเพื่อที่จะสร้างทีมแล้วในทีมเราเนี่ยเราได้ช่วยเหลือเขาแล้ว เขาก็ win ด้วยเราก็ win ด้วยนะคะคือพากันรวยอ่ะพูดง่ายๆพากันรวยนะคะแล้วก็พากันชวนน้องๆพากันไปเที่ยวเนาะไม่ว่าจะเกาหลีหรือจะที่ไหนก็แล้วแต่แล้ววันหนึ่งอ่ะพี่คิดว่ามันต้องมีดาวอ่ะที่สามารถไปสู่เงินล้านนะคะอาจจะไม่ใช่พี่หรืออาจจะตัวพี่หรืออาจจะตัวน้องๆที่เราจะสร้างลงมานะคะตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทางทีมเซเว่นทีนนะคะที่ให้โอกาสพี่ได้มาเรียนรู้แล้วก็ได้รู้จักกับหลายๆท่านในหลายๆอาชีพนะคะขอบคุณมากเลย